อัปเดตใหม่เนี่ยเขาได้เพิ่มสิ่งที่สุดยอดเข้ามานะก็คือพิธีกรรมของน้องแมงมุมแซมมี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันทำกันยังไง อย่างแรกเลยเราต้องให้เพื่อนเรา3คนเนี่ยมายืนรวมกันอยู่ตรงกลางของ map นะผมตรงที่มีร้านค้าอยู่ แล้วก็ให้เพื่อนของเราเนี่ยเรียงกันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ผมสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปให้เพื่อนเราหาหน้าหากันนะผมก็หามุมดีๆ นี่มาผมมาแล้ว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  แบบนี้เลยผมแบบนี้เลยแล้วก็จะมีโอ้โหใยแมงมุมแผ่ขยายผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงไหนอู้ดูโน่นตัวโน่นตัวโน่นตัวโน่น มาแล้วโอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Los Spiderini โอ้โหมาแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนะผมตัวนี้ผมใช้ระดับกาแล็กซี่เลยถ้าได้แมงมุมจิ๋วเนี่ยผมจะเอาไปแจกให้กับน้องๆแฟนคลับนะผมแล้วก็หามุมดีๆจนกว่ามันจะได้ ได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า จึบจึบจึบมาแล้ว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 ผมมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหใยแมงมุมแผ่ขยาย อลังการตรงนี้รอดูตรงนี้มาแล้วสัญลักษณ์แมงมุม แมงมุม เฮ้ย Los Spiderini โอ้โหอีกตัวนะครับผม เราจะไปแจกให้กับน้องๆแฟนคลับนะครับผมมาแล้วมาแล้ว Los Spiderini ผมจุ๊บนี่